ครับ
อู้ดังๆ หน่อย
ช่องเก่าผมโดนแบนไปแล้วครับ
โดนแบนแบบถาวรเนาะ
โดนแบนแบบถาวรนะครับ
ช่องอะหยัง ติ๊ก
ติ๊กต็อกครับ
อู้ดังๆ ช่องติ๊กต็อก
ช่องติ๊กต็อกโดนแบนไปแล้วครับ
โดนแบนแบบถาวร
โดนแบนแบบถาวรนะครับ
บ่าเดี่ยวนี้ทำช่องขึ้นมาใหม่
ครับ
เป๋นช่องตี้สามละ
ครับ
โดนแบนไปสองช่องละ
ครับ
ช่องตี้สามนี่ก็คือลาวาทีน
ลาวาทีน
2022
2022 นะครับ
ก็คือช่องใหม่
ช่องใหม่นะครับ
ก็ฝากหื้อ FC ทุกท่าน
FC ทุกท่าน
ติดต๋ามช่องใหม่นี้ตวย
ติดต๋ามช่องใหม่นี้ตวยนะครับ
ครับ ฝาก ครับ แล้วสั่นเนี่ยหยัง
สั่นครับ
เออ บ่ใจ้สั่นเนี่ยหยังหั้น ใผมาหั้น ครับผม ฝากเปิ้นบอกกำช่องอะหยัง ลาวาทีนอะหยัง
ลาวาทีน 2022
ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ สำหรับทางด้านของติ๊กต็อก เอาใหม่ เอาติดๆ กั๋น เอา
ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ
ช่องอะหยังอะ คุณบอก
2022
ช่องอะหยัง ติ๊กอะหยัง เอามันติดคล้องจองกั๋น หนึ่ง สอง สาม
ฝากติดตามช่องใหม่นะครับ 2022 ช่องติ๊กต็อกนั้นมันถูกแบนไปแล้วครับ
นี่เป๋นช่อง
อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับ
โอเค ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
แล้วนี่เอามาอะหยัง